สวัสดีครับ วันนี้เราจะว่ากันถึงเรื่องของอาการใจสั่นนะครับว่ามันเกิดได้ยังไงนะครับ แล้วมันมีสาเหตุจากอะไรบ้างนะฮะมีอะไรที่เราจำเป็นจะต้องกังวล แล้วก็ควรจะต้องไปตรวจนะครับหรือว่ามีอะไรที่เราสามารถทำได้เอง มีวิธีในการแก้ไข หรือหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงบางอย่างได้อย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังกันนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนิยวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงเรื่องของอาการใจสั่นนั้น ผมก็อยากจะให้ทุกๆท่านสามารถที่จะจับชีพจรตัวเองให้ได้ซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญค่อนข้างที่จะมากในการที่จะวินิจฉัยว่าใจสั่นนั้นเป็นจากอะไรนะครับ แล้วใจสั่นแค่ไหนมันถึงจะน่ากังวลนะครับ ง่ายที่สุดก็คือชีพจรที่บริเวณของข้อมือเรานั่นเองนะครับ ผมก็จะทำให้ดูเลยนะครับ มันมีชีพจรหลาย ๆ ที่นะครับ แต่เราที่ข้อมือก่อนนะครับ ข้อมือเราตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมงอเนี่ยมันจะมีกระดูก มันไม่ใช่กระดูกเป็นเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นตรงนี้ขึ้นมานะฮะ นี่เส้นเอ็นนะครับ ท่านลองทำเองก็ได้นะครับ มันจะมีขึ้นมาอย่างนี้เวลาที่ท่านงอมือนะครับ แล้วระหว่างตรงนี้นะครับ ตรงนิ้วโป้งตรงนี้เลยนะครับ ข้างเส้นเอ็น จะมีชีพจรอันหนึ่งอยู่นะครับ ชีพจรก็คือเป็นเส้นเลือดแดงซึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วมันก็จะเต้นตามหัวใจเรานั่นแหละครับนะก็เป็นวิธีในการจับชีพจรนะครับดังนั้น ตรงนิ้วโป้งเรานะครับ มีเส้นเอ็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอียงมานิดนึง เราก็จับดูนะฮะ จะจับด้วย 1 นิ้วกี่นิ้วก็ได้ แต่ว่าในทางการแพทย์ส่วนใหญ่เราจะชอบให้จับ 3 นิ้วนะครับ จับแบบนี้นะ แล้วก็นับนะครับ เวลานับนี่ก็แน่นอนว่าเรานับตามแล้วก็เอานาฬิกาออกมาแล้วก็นับ 1 นาทีก็ได้อันนี้เนี่ยจะแม่นที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากจะนับถึง 1 นาทีเราก็นับสัก 15 วินาทีนะครับ ว่ามันเต้นกี่ครั้งแล้วก็เอาคูณด้วย 4 ไปก็จะเป็นจำนวนครั้งต่อ 1 นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดหัวใจของท่านเต้นไม่สม่ำเสมอ แล้วชีพจรมันเดี๋ยวมันไม่สม่ำเสมอเดี๋ยว มันเต้นช้าเต้นเร็วบ้าง ควรจะต้องจับให้ครบ 1 นาทีนะครับ ถึงจะบอกได้ว่าทั้งหมดเต้นกี่ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหนึ่งซึ่งเราจับได้นะครับ อีกบริเวณหนึ่งก็คือเป็นตรงข้อพับตรงข้อศอกตรงนี้นะครับ คือถ้าเราลงมาตรงข้อพับตรงนี้นะฮะ ลงมาด้านในนิดหนึ่งนะครับ ลงมาด้านในตรงนี้ ตรงกระดูกตรงนี้นะครับ ขึ้นไปนิดหนึ่ง ตรงนี้นะฮะ จะมีชีพจรอีกอันหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็เป็นหลอดเลือดแดงอีกเหมือนกันนะครับ จับได้นะครับ แล้วก็มันก็จะเต้นให้เรารู้นะครับ ตรงนี้นะ ง่ายดีนะครับ ที่ขาก็มีนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเราก็ไม่ไปจับที่ขาใครหรอกครับนะ เวลาที่ อีกที่หนึ่งซึ่งควรจะต้องรู้ไว้ที่เราควรจะต้องจับเป็นก็คือตรงคอนะครับ ตรงคอต้องระวังอย่างหนึ่งในคนที่สูงอายุอย่าไปจับแรงนะครับ เพราะว่าอาจจะหน้ามืดได้นะครับ ถ้าเราจะจับจริงๆก็จับของตัวเองนะครับ คือจับได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคนไข้เขานอนลงอยู่นะครับ มันมีเหตุผลอะไรที่เขาต้องนอนลงมีปัญหาที่ คลำชีพจรตรงบริเวณแขนไม่ได้นะครับ ที่หนึ่งที่ท่านจะต้องคลำก็คือตรงคอ เพราะว่าบางครั้งอาจจะอยู่ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งคนไข้อาจจะไม่รู้ตัว เราต้องดูว่าหัวใจเต้นอยู่หรือเปล่า เพื่อที่เราจะต้องทำการ ทำ CPR ให้คนไข้นะครับ เวลาที่เราจับที่คอจับยังไงนะครับ ตรงกลางคอลูกกระเดือกเลยนะครับ ถ้าผู้หญิงไม่มีลูกกระเดือกไม่เป็นไร เอาตรงกลางนะครับ ขึ้นมาถึงคางนะครับ เอานิ้วลากขึ้นมาถึงคางชนคางนะครับ แล้ว ตรงกลางคางกับตรงกรามเนี่ยนะครับ เราจะเห็นตรงกรามใช่ไหมครับ เราแบ่งครึ่งนะครับ ครึ่งก็คือตรงนี้นะ ครึ่งคือตรงนี้ นะครับ โอเค พอเราได้ครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บ เส้นตรงนั้นแหละครับ ตรงครึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีชีพจรอยู่นะครับ แล้วเราจะจับชีพจรได้ยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ เส้นตรงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนิ้วโป้งของผมตรงนี้นะครับ เราลากเส้นจากตรงนี้ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วเราก็จับไปที่คอ ไล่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 ขึ้นไป จนกระทั่งเราชนกรามนะ กดลงไปนิดนึง นะครับ มันก็จะมีชีพจรอยู่ตรงนั้นที่เต้นเต้นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีในการจับชีพจรที่คอนะครับ จะใช้ในกรณีที่จับที่แขนไม่เจอนะครับ แล้วก็คนไข้อาจจะหมดสติ เราจะจับตรงนี้กันนะ ทางการแพทย์เราก็จับตรงนี้นะ เวลาที่คนไข้ไม่ได้สติ เราต้องดูว่าหัวใจเต้นอยู่หรือเปล่านะครับ เราก็จับตรงนี้นะครับ แล้วปกติเนี่ยหัวใจมันจะเต้นอยู่ที่ประมาณ 60 ครั้งถึง 100 ครั้งต่อนาทีนะครับ โดยปกติโดยส่วนใหญ่นะครับ แล้วมันก็จะต้องสม่ำเสมอด้วยนะก็ไม่ใช่เดี๋ยวเต้นช้าเต้นเร็ว ถ้ามันเต้นเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวมันหยุดเดี๋ยวมันหายไปเนี่ยครับ อันนี้ไม่ถือว่าปกตินะครับ แล้วสมมุติว่า ถ้าเวลาที่เราจับชีพจรเนี่ยนะครับ คือมันก็ควรจะจับ 15 นาที15 วินาทีอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แต่ถ้าเต้นไม่สม่ำเสมอเลยนะครับ มีหยุดบ้างมีบ้างช้าบ้างเร็วบ้างควรจะจับทั้งหมด 1 นาทีนะครับ ทีนี้ ถ้าหัวใจของท่านเต้นเร็วกว่า 100 ครั้งต่อนาที อันนี้คือมันมีปัญหาแน่ๆครับ ปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ท่านบางท่านก็จะมีการเต้นของหัวใจที่ช้ากว่า 60 นาที เช่น 50 40 เป็นต้นนะครับ ถ้าท่านไม่ได้มีอาการวิงเวียนหน้ามืดวูบหรืออะไรพวกนี้ไม่เป็นอะไรนะครับ นั่นเป็นปกติของท่านนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็ไม่ถึง 60 นะครับ บางทีมันอยู่ที่ 50 แล้วถ้าเกิดว่าช่วงที่ผม นอนเราเพิ่งตื่นใหม่ๆ บางทีมัน 40 นิดๆเองด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่านั่นก็คือผลจากการออกกำลังกายของท่านนั่นแหละครับ มันก็จะเต้นช้านะครับ หรือว่าบางท่านทานยาบางตัวอยู่ที่ทำให้หัวใจเต้นช้าก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นก็ไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับ ต่อให้ท่านวัดชีพจรออกมาแล้วมันช้ากว่า 60 ครั้งต่อนาทีก็ไม่ต้องกังวล ท่านจะต้องกังวลก็ต่อเมื่อท่านมีอาการเช่น ลุกแล้วหน้ามืดนะครับ แล้วหัวใจเต้นช้าด้วยนะครับ ลุกแล้วหน้ามืดหัวใจเต้นช้ามึนงงตลอดเวลาแล้วหัวใจเต้นช้าแบบนี้สมควรที่จะไปตรวจนะครับ เพราะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ไม่ปกติแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ คนเราเนี่ย มันใจสั่นได้ยังไงใจสั่นมันหมายความว่าอะไรกันแน่นะครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเหมือนกับใจเต้นเร็วนะครับ ถูกต้องครับ คือใจเต้นเร็วอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกใจสั่นนะครับ คือถ้าชีพจรมันเร็วกว่า100ครั้งละสัก120ครั้ง150ครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกละว่าใจสั่นมันเหมือนมีหัวใจเต้นแบบเร็วๆรัวๆอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เราจะรู้สึกใจสั่นแล้วนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอเลยนะครับ เช่นปกติเราเต้นตุบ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 อย่างเงี้ยสม่ำเสมอถูกไหมครับ แต่ถ้ามันตุบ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  ตุบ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 อย่างเงี้ยไม่สม่ำเสมอ บางคนก็จะรู้สึกใจสั่นขึ้นมานะครับ หรือมีอีกบางประเภทหนึ่งก็คือว่ามันเต้นแล้วมันมีจังหวะที่มันหยุดไปหายไปเว้นไปเฉยๆเลย เราจะรู้สึกหวงหวงวิววิวหรือบางคนจะมีการบรรยายว่าตัวเองใจสั่น เช่นแทนที่จะตุบตุบตุบอย่างเงี้ยมันจะตุบตุบ ตุบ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  ตุบเนี่ยมันจะมีช่วงเว้นอย่างเงี้ยนะครับหายไปสักช่วงหนึ่งบางคนก็จะมีอาการใจสั่นขึ้นมาด้วย ดังนั้นเนี่ยท่านจำเป็นจะต้องจับชีพจรตัวเองให้เป็น แล้วก็แยกให้ได้ว่าท่านนั้นอยู่ในประเภทไหน เป็นประเภทที่เต้นเร็วเกิน 100 ครั้งต่อนาที เป็นประเภทที่เต้นไม่สม่ำเสมอเลย มั่วๆ หรือเป็นประเภทที่มีจังหวะหยุดอยู่ตรงกลางเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีโรคที่ไม่เหมือนกัน แล้วถ้ายิ่งท่านบรรยายให้ตรงกับตัวเองที่เป็นได้มากเท่าไหร่ การวินิจฉัยของหมอก็จะง่ายขึ้นมากเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งตอนไปหาหมอเนี่ยมันไม่มีใจสั่นแล้วครับ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ออกมาปกติ แต่ท่านกลับบ้านก็เป็น เนี่ยผมเจออย่างนี้บ่อยมากเลยเพราะว่าเนี่ยไปหาหมอมานะ แต่หมอเขาตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติหมดเอ็กซเรย์ปอดปกติตรวจเลือดก็ปกติไม่เห็นมีอะไรเลย แต่กลับมาบ้านแล้วใจสั่น แล้วก็มาถามผม แล้วผมก็จะตอบให้ท่านไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันจะต้องได้ข้อมูลอีกหลาย ๆ อย่าง ถ้าท่านสามารถตอบตัวเองได้ว่า เอ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นได้เนี่ยนะครับมันเต้นสม่ำเสมอไหมมันเต้นกี่ครั้งต่อนาที ถ้าไม่สม่ำเสมอ มันเต้นอยู่กี่ครั้งต่อทั้ง 1 นาที ท่านจับให้ครบ 1 นาทีนะครับมันมีจังหวะหยุดนานๆหรือเปล่านะครับ หรือมันเต้นเร็วเกิน 100 ครั้งถ้าท่านสามารถบอกผมได้ ผมก็อาจจะพอเดาได้ว่าอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นโรคแบบนี้นะครับ ทีนี้ต่อไป เรารู้แล้วว่า ความเร็วของชีพจรมันเท่าไหร่นะเราต้องรู้ความเร็วนะครับต่อ 1 นาทีมีกี่ครั้งนะครับ อันที่ 2 คือสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ อันที่ 3สำคัญค่อนข้างที่จะมากเลยในการวินิจฉัยทางการแพทย์ คือตอนที่จะเริ่มใจสั่นกับตอนที่จะหยุดใจสั่นมันเป็นอย่างไรนะครับ เช่น สมมุติผมบอกผมจะทำเสียงให้ฟังนะครับ แล้วมันจะไม่เหมือนกันทั้งสองครั้งอ่ะสมมติอันกรณีแรกก่อนนะครับ ตุบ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 นะครับ นี้ท่านจะเห็นว่าตอนที่มันกำลังเร่งขึ้น มันจะมีช่วงที่ค่อยๆเร่ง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 แล้วมันจะตอนที่มันจะหยุดมันจะค่อยๆช้าลงช้าลงช้าลงนะครับจนกระทั่งเป็นปกติ แบบเนี้ยไม่อันตราย บอกเลยแบบนี้ไม่อันตรายนะครับ แบบที่อันตรายแล้วควรจะต้องไปตรวจคือแบบนี้ครับ ตุบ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  ตุบ ตุบตุบแบบนี้นะฮะคือมันไม่มีช่วงเร่งขึ้น แล้วตอนหยุดมันก็ไม่มีช่วงค่อยๆช้าลง มันอยู่ๆมันก็เร็วขึ้นไปเลย แล้วตอนหยุดมันก็หยุดทันทีเลยไอ้แบบเนี้ยมันมีอะไรแปลกประหลาดในหัวใจแล้วล่ะครับ ส่วนมากมักจะเป็นการเกิดการลัดไฟฟ้าวงจรมันลัดไฟฟ้าในหัวใจนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดการเต้นผิดปกติแบบนั้นขึ้นมานะครับและแบบนี้บางครั้งมีตัวกระตุ้นนะครับ ซึ่งเวลาไปหาหมอมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้าท่านมีอาการใจสั่นนะครับ แล้วมีอาการอยู่การที่ได้รับการตรวจด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจเดี๋ยวนั้นเลยจะสามารถบอกได้ทันทีว่าท่านเป็นใจสั่นแบบไหนนะครับ แต่ถ้า ไปถึงที่ห้องฉุกเฉินไปแล้วตรวจอ้าวท่านหายแล้วอ่ะมันก็บอกอะไรไม่ได้นะครับ ในกรณีแบบนั้นถ้ามันเป็นบ่อยๆเนี่ยหมอเขาอาจจะให้เครื่องที่กลับมาตรวจที่บ้านต่อได้นะครับ อย่างเช่นเครื่อง ที่ทางอเมริกาเขาเรียกว่า Holter นะครับ Holter monitor นะครับแต่ว่าก็จะมีอย่างอื่นเหมือนกันเป็น soul patch นะครับคือแปะไว้กับหน้าอกเลยนะครับแล้วก็กลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาวัดให้ดูว่ามันเต้นกี่ครั้งอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนั้นก็ต้องแล้วแต่ดุลยพินิจของแพทย์ที่เขาตรวจท่านด้วยนะครับนะ ทีนี้ เรา คนธรรมดาเนี่ยรู้แค่นี้พอนะครับรู้ว่าเวลาที่มีใจสั่นมันเป็นอย่างไงนะครับคือจับชีพจรให้เป็นนะครับจับให้ครบ1นาทีถ้าเกิดหัวใจเต้นผิดปกติมันไม่สม่ำเสมอนะครับหรือจะจับแค่15วินาทีก็ได้ถ้าเกิดว่ามันเต้นสม่ำเสมอนะครับเราต้องรู้ความเร็วนะครับรู้ความสม่ำเสมอนะครับรู้ว่าเวลาที่มันเริ่มและมันหยุดมันค่อยๆเร่งขึ้นแล้วค่อยๆหยุดหรือว่าอยู่ๆเร็วเลยแล้วก็หยุดเลยนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องรู้แล้วเอาไปบอกหมอนะครับ สิ่งที่ควรจะติดตามแล้วก็สังเกตตัวเองต่อไปก็คือว่าตอนที่ใจสั่นขึ้นมานั้นท่านทำอะไรอยู่นะครับ เพราะว่ามันมักจะมีเหตุผลที่ทำให้ท่านใจสั่นขึ้นมานะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนั้นน่ะรวมทั้งอาการที่ท่านกำลังเป็นอยู่ตอนนั้นด้วยนอกเหนือจากใจสั่นแล้วมีอะไรหรือเปล่านะครับเช่นมีอาการแน่นหน้าอกเหงื่อแตก อันนี้ต้องสงสัยแล้วไอ้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเปล่านะครับต้องไปตรวจนะครับแบบนี้ต้องไปตรวจนะฮะ มันก็มีเหตุผลหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างซึ่งทำให้คนใจสั่นได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้หัวใจของท่านเต้นผิดปกติได้มากขึ้นด้วยนะครับ เช่นการอดหลับอดนอน อันนี้ใจสั่นได้ง่ายหัวใจเต้นผิดปกติได้บ่อยมากๆนะครับ การที่ท่านไม่กินอาหารเลยนะครับเช่นคนที่ต้องการทำ IF นะครับ intermittent fasting นะครับแล้วก็ทำแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วอยู่ๆไปทำทันทีแล้วก็อยากจะโหมมันนะหยุดมานานๆเลยแล้วก็ไปออกกำลังกายด้วยนะครับพวกนี้ใจสั่นได้นะครับ นี่คือเรื่องของพวกอาหาร กาแฟคาเฟอีนทุกอย่างทำให้ท่านใจสั่นนะครับ คาเฟอีนเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในกาแฟและชานะครับ มันมีในอย่างอื่นด้วยนะครับ เช่นน้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลมเครื่องดื่มบำรุงกำลังพวกนี้ก็มีคาเฟอีนนะครับ ท่านก็จะต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยเช่นกัน ถ้าท่านมีอาการใจสั่นก็ไม่ควรจะไปแตะต้องของพวกนี้นะครับ บางคนมาถามบอกว่าเอ๊ะถ้าใจสั่นเนี่ยกินกาแฟจะปลอดภัยไหมจะกินได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ถ้าท่านมีความกังวลเรื่องของการใจสั่นท่านก็จะต้องงดของที่มันทำให้ใจสั่นลงไปสิครับ อันนี้ง่ายๆตรงตัวเลยนะครับ แล้ว นอนก็ต้องนอนให้พอนะครับ ท่านอดหลับอดนอนก็ใจสั่นได้แน่ๆนะครับ เราก็อันตรายด้วยถ้ามันเป็นบ่อยๆนะครับ นี่คือเรื่องของพวกของกินนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็คือมียาบางตัวนะครับ โดยเฉพาะยาขยายหลอดลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาขยายหลอดลมแบบกิน เช่นเวนโทลินแบบกินนะครับ หรือชื่อทางสามัญของมันเรียกว่าซาลบูทามอลนะครับ หรืออัลบิวเทอรอลนะครับ ก็แล้วแต่ประเทศที่เรียกกัน ประเทศไทยก็จะเรียกซาลบูทามอลนะครับ พวกนี้มันก็ทำให้ใจสั่นได้นะครับ หรือแบบยาพ่นที่เป็นยาพ่นที่มันมียาขยายหลอดลมอยู่ในนั้นก็จะทำให้ท่านใจสั่นขึ้นมาได้นะครับ หรือฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ เวลาที่ท่านต้องกินไทรอยด์ฮอร์โมนที่กินเสริมเข้าไป ถ้าท่านกินเยอะเกินไปก็ใจสั่นนะครับ ท่านกิน ยาลดความอ้วนบางชนิดที่จริงๆไม่สมควรกินนะครับ กินเข้าไปก็ใจสั่นได้นะครับ หรือว่ายาบางชนิดนะฮะก็มีปัญหานะครับ ดังนั้นพวกยาพวกนี้จริงๆอย่าไปทานเองซะจะดีกว่า เพราะว่ามียาหลากหลายชนิด ซึ่งผมอาจจะเล่าได้ไม่หมดนะฮะว่ายาพวกนั้นมันทำให้ท่านมีอาการใจสั่นขึ้นมาได้นะครับ ก็จะต้องระวังอย่าไปกินของพวกนั้นนะครับ แล้วทีนี้สมมุติว่าท่านเกิดอาการใจสั่นขึ้นมาแล้วทำไงดีนะ ท่านก็ต้องพยายามสงบสติอารมณ์ก่อนนั่งลงก่อน ดูว่าท่านมีอาการอะไรไหม ถ้าท่านรู้สึกว่าใจสั่นแล้วเริ่มหน้ามืด นอนลงทันทีครับ นะอันนี้หมายความว่าท่านไม่ได้อยู่กลางถนนนะครับ ถ้าท่านอยู่กลางถนนรีบๆไปหาที่ที่ท่านปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุอะไรเงี้ย นั่งลงและนอนลงทันที อย่ายืนเด็ดขาด เพราะว่าท่านจะหน้ามืดแล้วก็ล้มหัวฟาดอะไรสักอย่างเราจะยิ่งอันตรายกว่าเดิมอีกนะครับ ถ้าใจสั่นมีอาการหน้ามืดหรือวิววิวนั่งลงหรือถ้านั่งเราไม่หายนอนลงทันทีนะไม่ต้องอายนอนลงทันที เพราะว่าถ้าท่านมัวแต่อายแล้วอยู่ๆท่านล้มหัวฟาดขอบโต๊ะแล้วก็เลือดออกในสมองอันนี้ก็ bye bye เลยนะครับนั่นก็อันตรายนะดังนั้นอย่าทำเช่นนั้นนะครับ นั่งลงทันทีนะครับ แล้วบางคนถ้ามีอาการรู้สึกว่ามันเริ่มหน้ามืดแล้วเริ่มมันใจสั่นด้วยหน้ามืดด้วยแล้วถ้ายิ่งมีแน่นหน้าอกมีเหงื่อแตกด้วย อันนั้นระวังเลยนะครับว่าเป็นโรคหัวใจแล้วถ้าเป็นไปได้รีบร้องให้คนช่วยนะครับรีบบอกให้เขาโทรเรียกรถพยาบาลนะครับ หรือถ้าท่านมีโทรศัพท์แล้วไม่มีคนอยู่แถวๆนั้นท่านรีบโทรเลยครับเพราะว่าท่านไม่สามารถช่วยตัวเองได้แน่ๆถ้ามันมีกรณีแบบที่กล้ามเนื้อหัวใจมันกำลังขาดเลือดอยู่นะครับมีอาการหน้ามืดนะครับ อ่ะแต่สมมุติว่าบริเวณนั้นน่ะไม่มีใครอยู่เลย แล้วมีท่านอยู่คนเดียวโทรศัพท์ก็ไม่มีใจก็สั่นอยู่ แล้วหน้าก็มืด แล้วท่านจะทำยังไง นะครับ โอเค มันยังพอมีทางรอดอยู่นะครับ ทางรอดทางนี้ อาจจะทำได้ยากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำได้ในทุกกรณีรวมทั้งบางกรณีมันก็จะไม่หายด้วย แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าท่านไม่ทำอะไรเลยสักอย่างนะครับ ทางรอดที่ว่าก็คือท่านนอนลงนะครับ หายใจเข้าเต็มที่กลั้นและเบ่ง เหมือนเบ่งอึนะครับ เบ่ง นะครับ การทำแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำ vagal maneuver นะครับ มันเป็นการที่เราใช้การกระตุ้นระบบประสาทชนิดหนึ่ง เป็นระบบประสาทอัตโนมัติที่เรียกว่า parasympathetic นะครับ ไปกระตุ้นให้มันทำงาน พอมันทำงานแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหัวใจท่านจะเต้นช้าลง นะครับ เป็นวิธีที่เราสามารถให้คนไข้ทำได้เหมือนเบ่งอ่ะ เหมือนเบ่งอะไรสักอย่าง นะครับ ถ้าบางคนยังนั่งไหวเนี่ยให้นั่งยองๆแล้วเบ่งได้นะครับ แต่ถ้าท่านนั่งไม่ได้เลยไม่ไหวเลยมันเวียนหัวมากรีบนอนลงทันทีนะครับ ไม่ต้องคิดมากนอนลงแล้วก็เบ่งนะครับ หายใจเข้าลึกๆแบบนี้นะครับ กลั้น แล้วเบ่ง นะครับ เบ่งสักพักหนึ่งสักประมาณ 10-15 วินาที หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ หัวใจของท่านจะเต้นช้าลง และบางกรณีเนี่ยที่จากเต้นเร็วๆอยู่ มันจะหยุดแล้วก็กลายเป็นเต้นปกติเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เราสามารถทำซ้ำได้ถ้ามันยังไม่หาย แต่ทางที่ดีก็คือถ้าเป็นไปได้เรียกคนช่วยแล้วครับนะแล้วถ้าสมมุติว่าท่านทำแล้วมันดีขึ้นน่ะอย่านิ่งนอนใจนะครับ คือทำแล้วหายแล้วไม่ต้องบอกว่าโอ้ขอกลับไปนอนพักที่บ้านก่อนนะไม่อยากไปหาหมอกลัวไม่ได้ อย่าเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นคนทำแบบนี้แล้วตายมาแล้วนะครับ คือกลับไปตายที่บ้านนะฮะ หรือบางทีกลับมา คือก็ต้องมาเจอหมอแล้วก็ปั๊มหัวใจกันตอนนั้นสมองขาดออกซิเจนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราฟื้นขึ้นมาก็เป็นผักเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้น อย่านิ่งนอนใจเด็ดขาด ถ้าท่านแก้ไขตัวเองให้หายใจสั่นได้แล้วนะครับ รีบบอกคนอื่นพาส่งโรงพยาบาลไปตรวจเดี๋ยวนั้นเลยครับ นะอย่ากลับไปนอนที่บ้าน อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวมันก็หาย อย่าไปพักผ่อนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น มันไม่ดีขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีปัญหาอะไรสักอย่างที่ท่านจำเป็นจะต้องรีบไปตรวจตอนนั้นเลยนะครับ ส่วนในทางการแพทย์สมมุติว่า ทางการแพทย์เนี่ยมันจะมีชื่อของไอ้โรคพวกนี้นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะเคยได้ยิน บางท่านอาจจะไม่เคยไม่เป็นไรนะครับ ผมเล่าให้ท่านที่เคยได้ยินมาก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าหัวใจมันมีการอยู่ๆมันมีหยุดไปแล้วมันเต้นขึ้นมาใหม่นะครับ เหมือนมีช่วงหยุดไปแล้วมันเต้นขึ้นมาใหม่ หรือบางครั้งตอนนี้เต้นขึ้นมาใหม่มันเหมือนหัวใจมันเต้นแรงตุ๊บแบบแรงมากเลยแล้วมันก็ ค่อยๆเบาลงเบาลงแล้วเดี๋ยวก็ตุ๊บขึ้นมาอีกแล้วมันก็เว้นไปนานๆ พวกเนี้ย มักจะเป็นการเต้นที่ออกจากจังหวะของหัวใจเขาเรียกว่าเป็น PVC นะครับ premature ventricular complex นะครับ ก็คือเป็นหัวใจห้องล่างเนี่ยมันมีการผิดปกติของกระแสไฟฟ้าทำให้มันเต้นก่อนที่มันควรจะถึงจังหวะที่มันควรจะเต้นนะ เราจะเรียกว่า PVC นะครับ หรือบางกรณีถ้ามันเป็นจากห้องบนเราก็จะเรียกว่าเป็น PAC ก็คือเป็น premature atrial complex นะครับก็คือเป็นหรือ contraction ก็ได้นะครับก็คือพวกเนี้ยมันก็เป็นปัญหานะฮะที่เจอได้พวกนี้ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับยกเว้นว่ามันมีบ่อยแล้วมีอาการเยอะๆพวกนี้ก็จะต้องไปให้ยานะครับหรือว่าหาสาเหตุอื่นๆที่ทำให้มันเป็นนะครับเป็นต้นนะครับ หรือบางกรณีบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า atrial fibrillation นะครับก็คือหัวใจห้องบนมันสั่นพลิ้วอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้หัวใจห้องล่างมันเต้นเร็วตามไปด้วยนะครับพวกนี้ก็ เป็นอะไรที่ต้องไปแก้ไขด้วยแพทย์นะครับไม่สามารถรักษาเองได้นะฮะมันมีรายละเอียดเยอะแยะซึ่งผมพูดไว้ในอีกหนึ่งวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ atrial fibrillation โดยเฉพาะนะครับ อีกโรคหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับก็เป็นโรคชื่อว่า SVT นะครับ supraventricular tachycardia tachycardia ก็คือเป็น หัวใจมันเต้นเร็วผิดปกติเร็วเกิน100 ครั้งนะครับ supraventricular ก็คืออะไรก็ได้นะที่มันอยู่เหนือห้องหัวใจด้านล่างนะครับ แล้วมันก่อกำเนิดไฟฟ้าทำให้มันเต้นเร็วขึ้นอันนี้เราจะเรียกว่า SVT นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการเต้นเร็วแบบที่อยู่ๆก็เร็วขึ้นมาทันทีเลยจากที่มันเต้นปกติอยู่มันเร็วขึ้นมาเลยจากตุบตุบตุบแล้วมันตุบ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 แบบนี้แล้วค้างอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมันจะหยุดมันก็หยุดของมันเองแต่บางทีมันไม่หยุดนะครับถ้าเราเจอภาวะนี้เราจะเรียกว่า SVT นะครับ ภาวะนี้ การทำ vagal maneuver คือการหายใจแล้วเบ่งเนี่ยมันช่วยภาวะนี้ได้ค่อนข้างที่จะดีถ้าทำได้ถูกต้องนะครับถ้าทำไม่ถูกต้องมันก็ไม่ค่อยหายแล้วทำถูกต้องมันหายมันก็เป็นได้อีกนะครับท่านก็ต้องศึกษาวิธีการทำนะ แต่ถ้าเป็นหมอเนี่ยนะครับสมมุติว่าผมเจอคนไข้ที่มันเป็น SVT แล้วผมสงสัยมากๆเนี่ย เรามียานะครับถ้าเราไม่มียาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะให้คนไข้นอนลงก่อนนะครับแล้วก็จะทำอันนึงเป็นการกระตุ้น vagal เหมือนกันแต่จะเป็นการกระตุ้นแบบพิเศษนะครับก็คือเป็นการกดที่เส้นเลือดตรงนี้ carotids นะครับ ตรง carotids นะครับมันเป็นเส้นเลือดที่มันมี มันเป็นเส้นเลือดแดงหลักที่ออกมาจากหัวใจแล้วก็ไปที่หัวไปเลี้ยงสมองนะครับเส้นนั้นเนี้ยมันมาถึงตรงนี้มันจะแยกเป็น2แขนงนะครับแล้วตรงก่อนที่มันจะเป็น2แขนงมันจะเป็นกลมๆกระเป๋อหนึ่งเรียกว่า carotid body นะครับตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไปกดมันนะฮะเราไปนวดมันนะสักพักหนึ่งนะครับสัก5วินาทีเนี่ย หัวใจมันจะหยุดเต้นแล้วก็ช้าลงมาเหมือนเดิมได้นะครับ ในทางการแพทย์เราก็สามารถทำวิธีนี้ได้แต่ปัญหาก็คือถ้าเกิดเป็นคนแก่นะครับต้องระวังมากๆเลยเพราะว่าคนแก่เนี่ยมักจะมีแคลเซียมไปเกาะบริเวณนี้ถ้าเราไปนวดเดี๋ยวแคลเซียมลอยไปที่หัวเขานี้ก็ เอามาเพลิกกินนะครับนั้นโดยทั่วไปเราจะทำถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่อายุไม่เยอะเนี่ยผมทำให้นะฮะเช่นแบบถ้าหนุ่มสาวแล้วมันมี SVT ขึ้นมาเนี่ยก็จับนอนลงนะครับ ชีพจรตรงบริเวณนี้อย่างที่ผมบอกก็คือแบ่งครึ่งระหว่างตรงกลางคางกับตรงกรามนะครับตรงกลางนี้ แล้วก็จับลากขึ้นมาจนชนกรามนี้กดเข้าไปด้านในนะครับเราก็จะคลำได้ชีพจรอันนี้ไม่แนะนำให้คนทั่วไปทำนะครับถ้าทำไม่เป็นไม่ต้องทำนะครับนี่ผมบอกให้เฉยๆว่าหมอเขาทำกันยังไงนะครับ เจอตรงนี้ปุ๊บเพราะจริงๆหมอหลายคนก็ทำไม่ถูกเหมือนกันเท่าที่ผมเคยเห็นนักเรียนแพทย์หลายๆคนก็ทำไม่ถูกทั้งๆที่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ทำไม่ได้นะฮะวิธีที่ทำไม่ถูกคืออะไร เราคลำได้ carotid ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงกลางนะครับ สิ่งที่เราต้องกดก็คือ แนวแรงจะต้องกดไปข้างหลังนะครับ กดลงไปข้างหลังนะฮะ ด้านในเฉียงๆแบบนี้นะครับ กดเฉียงๆ ถ้าเป็นด้านขวาก็ต้อง นี่นะครับ เอามือออกมาด้านนี้ปุ๊บ กดเฉียงๆเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ติดกับกระดูกกรามตรงนี้ นวดวนจะทวนเข็มตามเข็มแล้วแต่ชอบนะครับ นวดอย่างเงี้ยสัก 5 วินาทีนะครับ ไม่ใช่นวดเป็นนาทีนะครับ ไม่ได้นะครับ แล้วห้ามทำสองข้าง ให้ทำข้างเดียวนะครับ อย่าทำสองข้างเด็ดขาด ต้องทำข้างเดียวนะฮะ จะข้างขวาข้างซ้ายก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ เราเลือกเอาสักข้างหนึ่งนะครับเอาที่ถนัด จริงๆมันก็มีข้างใดข้างหนึ่งที่มันดีกว่าอีกข้างหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ว่าเราไม่เล่ารายละเอียดแล้วกัน เอาเป็นว่าข้างที่ท่านถนัดทำได้ทั้งสองข้างนะครับ การจับชีพจรที่คอ อย่าจับพร้อมกัน 2 มือเด็ดขาด จับมือเดียวพอนะครับ แล้วบางคนเนี่ยไอตัว carotid body ตัวนี้นะครับ มันมีความไวมากนะครับ แค่ท่านไปแตะมันนิดเดียวเนี่ย โอ้โห หน้ามืดเลยนะครับ เช่นบางคนผูกเนคไทแล้ว โอ้ หน้ามืดไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็มี หรือใส่คอที่คอแน่นๆหน่อยนะครับ มันก็จะหน้ามืดได้นะ นี่ก็ต้องระวังอย่าไปยุ่งอะไรกับคอนะครับ หรือคนที่นวด อย่าไปให้เขานวดตรงเนี่ย คอด้านหน้าเด็ดขาดนะครับ คอด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดคนนวดไม่เป็นแล้ว แล้วก็มีปัญหาทั้งนั้นนะครับ มันอาจจะทำให้ท่านไปกดตรงนี้แล้วก็หน้ามืดเป็นลมไปนะครับ จะนวดคอด้านหลังได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าให้เลยมาด้านหน้าเด็ดขาด อันนี้มีปัญหานะครับ ถ้านวดไม่เป็นนี่ไม่ได้นะครับ เกิดเรื่องแน่ๆนะครับ โอเค นี่เราพูดกันมายาวมากเลยนะครับ เราก็สรุปให้ง่ายๆดังนี้นะครับ คือขั้นแรกควรจะต้องจับชีพจรให้เป็นนะครับ ชีพจรถ้าจับที่มือข้อมือก็อยู่ตรงบริเวณนิ้วโป้ง ตรงง่ามนิ้วโป้งลากลงมานะครับ แล้วก็มีเส้นเอ็นอยู่ 2 เส้นเนี่ยครับ เราจับข้างๆเส้นเอ็นนะฮะ จับข้างๆเส้นเอ็นตรงเยื้องมาทางนิ้วโป้งเราก็จับได้ จริงๆข้างนี้ก็มีแต่ว่าจับตรงนี้จะง่ายกว่านะครับ ตรงนี้จับไม่ได้ จับตรงข้อพับแขนนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ จับลงไปนะนี่แค่นี้เองนะฮะ เราก็จะจับได้นะครับ ที่คอก็แบ่งครึ่งระหว่างตรงกลางคางกับตรงกรามตรงนี้ลากขึ้นมาตรงข้างบน แล้วกดเข้าไปข้างในก็จะได้ชีพจรนะครับ เราจะต้องดูว่าความเร็วของชีพจรที่เรามีเนี่ยเร็วแค่ไหนใน 1 นาทีนะครับ ถ้าเต้นสม่ำเสมอก็จับ 15 วิพอ แต่ถ้าไม่สม่ำเสมอจับเต็ม 1 นาทีนะครับ มันจะต้องได้ประมาณ 60 ถึง 100 ครั้งนะครับ ถ้ามันช้ากว่านั้นแล้วท่านไม่มีอาการอะไรไม่ต้องสนใจนะครับ แต่ถ้ามีอาการก็ค่อยสนใจนะครับ ถ้ามันเร็วกว่า 100 ครั้งมักจะมีอาการใจสั่นหรือมีอย่างอื่นร่วมด้วย เช่นเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีโรคหัวใจหรือกินยาบางตัวอยู่นะครับ เป็นต้นหรืออดหลับอดนอนนะฮะ อย่างนี้เราก็ต้องไปหาสาเหตุนะครับ จับดูว่ามันสม่ำเสมอไหมนะครับ แล้วตอนที่เริ่มใจสั่นมันค่อยๆเริ่ม แล้วค่อยๆหยุดไหม หรือว่าตอนที่มันเริ่มมันอยู่ๆมันเริ่มทันทีเลยนะครับ แล้วตอนที่เป็นอยู่นี้ท่านทำอะไรอยู่ มีอาการอะไรอยู่ไหมนะครับ ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วนะครับ มีอาการหน้ามืดวิงเวียน รีบนอนลงทันที เรียกให้คนอื่นมาช่วยนะครับ ถ้าไม่มีคนอื่นมาช่วยบางทีการกลั้นหายใจเข้าลึกๆแล้วเบ่งเนี่ยอาจจะช่วยท่านได้นะครับ ในท่านอนอย่าทำท่ายืนเด็ดขาดเพราะท่านจะหน้ามืดแล้วก็ล้มลงไปเลยนะครับ ไม่ให้ทำนะครับ ต้องนอนลงไปแล้วค่อยทำนะครับ จะนอนตะแคงนอนหงายแล้วแต่ท่านนะครับ สาเหตุที่ทำให้ใจสั่นมีหลาย ๆ ประการ ยกตัวอย่างเช่น โรคทางด้านหัวใจนะครับ การอดหลับอดนอน การกินอาหารไม่เพียงพอนะครับ การที่ท่านทานพวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟน้ำอัดลมเครื่องดื่มบำรุงกำลังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ยาบางตัวเช่น ยาโรคไทรอยด์นะครับ ยาที่ใช้ในการขยายหลอดลมจะทำให้ท่านใจสั่นได้นะครับ หรือยาลดน้ำมูกบางตัวก็ทำให้ท่านใจสั่นได้เช่นกันนะครับ พวกนี้ก็จะต้องระวังนะครับ มีหลาย ๆ ตัวท่านต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมกันตรงนั้นเอาเองนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า เราแก้ไขภาวะนี้ไปได้แล้วนะครับ อาการใจสั่นของท่านดีขึ้นท่านจะต้องไปโรงพยาบาล ควรจะรีบไปตรวจนะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านมีอาการแน่นหน้าอก หรือท่านมีอาการหน้ามืดร่วมด้วยต้องไปโรงพยาบาลทันทีอย่ากลับบ้านไปนอน เพราะว่าท่านอาจจะนอนแล้วท่านก็ไม่ตื่นอีกเลยนะครับนั่นต้องระวังมากๆนะครับ หรือตื่นบางทีอาจจะก็เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนิทราไปเลยก็ได้นะครับ มันก็น่ากลัวนะฮะโอเค นะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเรื่องนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ ผมไม่ได้ลงลึกอะไรให้เลยนะครับ อันนี้ผิวๆมากๆนะครับ แต่ว่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกๆ คนควรจะทราบไว้ก่อนนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ